สาเหตุที่น้ำมันเบรกหายไปหมดกระปุกเลยนะครับนี่ครับมันก็แอบมาอยู่ในนี้ครับนี่เลยซึ่งมาอยู่ในหม้อลมนะครับก็เคสนี้นะครับถ้าเกิดว่าต่อไปอย่างนี้นะผมบอกได้เลย ขับไปนี่ควันท่วมเลยนะครับเพราะว่าไอ้น้ำมันเบรกจากเนี่ยมันจะไหลเข้าห้องไอดีไปจุดเผาไหม้ทั้งหมดครับดีไม่ดีเครื่องพังเลยนะครับนี่ ครับ เห็นไหมครับนี่คือน้ำมันเบรกนะครับที่หายไปหมดกระปุกมาอยู่ในนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ว่าคันนี้ลูกค้าบอกว่า นี่ครับเบิกใหม่หมดเลยนี่ครับทั้งชุดปั๊มมันรั่วจากปั๊มตัวนี้ต้องแยกก่อนนะมันรั่วจากปั๊มตัวนี้แล้วก็ไหลเข้าไปในกระปุกน้ำมันในหม้อลมเบรกนะครับเวลาเปลี่ยนนะคือจะเปลี่ยนตัวนี้ได้ไหมได้ครับแต่ถ้าเกิดจะให้ดีเปลี่ยนไปด้วยนะครับเพราะน้ำมันเบรกมันแช่ไปนานเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลดีแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับลูกค้าบอกว่าโช้คอัพเดิมไม่ดีวันนี้เปลี่ยนให้หมดเลยครับก็เลือกใช้เป็นของโชว่านะครับแล้วก็ปีกนกเลือกใช้เป็นของ EP อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ลูกหมากกันโคลงเลือกใช้เป็นของแท้ยางเบ้าโช้ค ยางกระแทกสายพานหน้าเครื่องลูกค้าสั่งเปลี่ยนหมดเลยนะครับสำหรับไอ้แจ๊ส 4K คันนี้นะครับมา service น้ำมันเบรกหายหายได้ไงนี่คือคำตอบนะครับใครสนใจก็มาเลยครับร้าน NJ อยู่บางบัวทองนะครับ